สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Minecraft นะคะ ช่วงนี้ก็ห่างหายจากเกม Minecraft ไปนานแล้ว เอ่อ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่กระแส Roller Coaster Fever กันอยู่นะคะ เราก็เลยไปหยิบ Minecraft เอ่อ มาแมปหนึ่ง แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาในเว็บนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ลองเข้าไปโหลดมาเล่นดู เอ่อ ด่านนี้ก็จะเป็นด่าน Roller Coaster Golden นะคะ ซึ่งก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาลองดูไปด้วยกัน <laughs> ว่าจะสนุกขนาดไหน หวาดเสียวขนาดไหน เขาบอกว่าให้เราเอาตั๋วจากตรงนี้ กดไหน อ๋อ นี่ไงมีตั๋วเข้ามาแล้ว อ่า ถ้าเกิดรู้สึกอยากจะอ้วก ให้ลองใช้อันนี้ ฟรี อะไรอะ ถัง <laughs> ถังเปล่า เอาไว้อ้วก โอเค อ่า เอา put ticket นะคะ เอาตั๋วใส่ในนี้ เขาบอกให้เอาตั๋วใส่ แล้วเราก็ต้องเอารถไฟมา ติดตัวไว้ โอเค นี่คืออะไร อ๋อ กดปุ่มสำหรับเริ่มไป เอ๊ะ แล้วห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ Thank you for riding อ๋อ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว โอเค งั้นเราก็มาใส่ตรงนี้เลย ใส่แล้วก็เข้าไป จากนั้นก็กดปุ่ม ปึ๊บ ว้าว ออกมาก็มืดเลย ดวงจันทร์ใหญ่มาก โอ้โห คนสร้างนี่เขาก็ใช้เวลาในการสร้างค่อนข้างนานเหมือนกันเนาะ อลังการมาก โอ้โห <laughs> เกม Minecraft นี่ไม่สามารถทำให้มันตีลังกาได้เนาะ ก็จะมีเป็นแบบขึ้นลงขึ้นลง แต่แค่นี้ก็หวาดเสียวแล้วนะ ดูสิ อืม เข้าไปในถ้ำกำลังคิดอยู่ว่าเราจะสร้างแบบนี้ได้หรือเปล่า โห คงใช้เวลานานนะกว่าจะสร้างได้ ปึ๊บ โอ้โห เป็น อุ๊ย อุ๊ย ซอมบี้ โอเค เราก็จะเข้าไปในถ้ำนะคะ มืดมากอะ อ่า ไฟเต็มแล้ว คือ ถ้าเรามองจากข้างๆข้างนอกเนี่ยจะเห็นซอมบี้แบบเต็มไปหมดเลย เพราะว่าโหมดที่เขาสร้างเป็นโหมด Survivor นะคะ นี่ไง พูด <laughs> ไม่ทันไร อุ้ยนี่ใต้น้ำนี่ อืม ไอเดียเจ๋งอะ เริ่ม เริ่มมึนๆไหม ว้าว ลงใต้ดินนะคะ โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คงเป็นแบบทางเลี้ยวแบบ เลี้ยวทันที <laughs> ดูไม่ทัน โอ๊ะ โอ๊ะ <laughs> ออกมาแล้ว เมื่อกี้มันเป็นแบบเลี้ยวหักศอกเลี้ยวเยอะมาก ก็เลยแบบมึน อ่า เราก็จะขึ้นไปบนตึกนี้ มีใครมึนบ้าง อ๋อ นี่จะเป็นการเหมือนกับวนรอบตึกอะ วนลงมา เดี๋ยวเราลองไม่ขยับเขยื้อนดู นี่ไง เราก็จะรู้เลยว่าเราวนรอบตึก ถ้าเกิดหันตาหันเมาส์ตามนี่คือมึน โอเค จะลองหันเมาส์ตามดูนะ อ่า น่าจะหมดแล้ว ไม่หมด <laughs> มีนาเขาถึงให้ถังอ้วกมา อ่า อุ้ยสวย ว้าว สวยจังเลย ไฟ อุ้ย ชน ชนอะไร โอเค อุ้ย สูงมากอะ สูงมากอะ เฮ้ย นี่มันตกหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย ตกจริงด้วย อะไร เฮ้ย โอ้โห คิดได้ไงอะ ตกมาแล้วก็แล่นต่อ เจ๋งอะ โอ้โห สูงมาก ดวงจันทร์ใหญ่มาก จะมีตกแบบเมื่อกี้อีกไหม ไม่น่ามีแล้วเนาะ ฟึบ เฮ้ย <laughs> กลับมาห้องนี้แล้ว โอ้ สุดยอดอะ อยากสร้างบ้าง แต่ว่า โอ้โห กว่าจะ ถ้า ถ้ารอ รอสร้างเสร็จนะ คงรออีกสักประมาณ สาม เดือนนะคะ กว่าปุ๊กจะสร้างเสร็จแล้วเอามาให้ดู <laughs> โอเค ก็ถือว่าเขาสร้างได้น่าหวาดเสียวดี โหลดมาครั้งนี้ก็เอามาให้ได้ดูกัน ยังไงถ้าเกิดมีแมปใหม่ๆเนี่ยจะพยายามเอามาให้ดูกันเนาะว่าหวาดเสียวกันขนาดไหน ถ้าใครอยากลองเล่นดู ลองโหลดดู เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สำหรับดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะคะ ยังไงก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดดู โอเค เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบาย